ทารกแรกเกิดเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว ถ้ามีลักษณะ แปด อาการนี้ถือว่าเป็นอาการที่รุนแรงควรรีบมาพบแพทย์นะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง แปด อาการของทารกโดยเฉพาะในช่วงแรกเกิดที่คุณแม่กลับบ้านแล้วไปอยู่ที่บ้านแล้วให้สังเกตอาการนะคะ ถ้าหากลูกมี แปด อาการเนี้ยคุณแม่ต้องรีบพาลูกมาพบแพทย์ทันที อาการแรกเลยนะคะ ก็คืออาการที่ลูกมีลักษณะตาเหลืองมากขึ้น เหลืองมาที่ใบหน้า เหลืองมาที่หน้าอกนะคะ หรือว่ามีลักษณะตัวเหลืองมากขึ้น อันนี้คุณแม่ต้องรีบพาลูกกลับมาโรงพยาบาลหรือว่ามาพบแพทย์ก่อนนั่นเองค่ะ อาการที่สองนะคะ ก็คือลูกมีไข้นะคะ สัมผัสดูตัวรุมๆตัวร้อนนะคะ วัดอุณหภูมิได้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปนะ หรือว่าเด็กซึมลง อันนี้คุณแม่ต้องรีบพาลูกมาพบแพทย์ อาจจะมีการติดเชื้อในร่างกายเกิดขึ้น ตัวที่สามนะคะ ก็คือ ลูกของเราดูดนมน้อยลงนะคะ ซึมลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ก็ควรที่จะพาลูกมาพบแพทย์ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือลูกของเราหายใจเร็ว คำว่าเร็วคือหายใจเร็วมากกว่า หกสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ ในเด็กหนึ่งเดือนแรกเนี่ย อัตราการหายใจนะคะ จะต้องไม่เกินนะคะ หกสิบ ครั้งต่อนาที ถ้าลูกมีหายใจเร็ว หายใจหอบ อันนี้ควรที่จะพาลูกมาพบแพทย์ ยิ่งมีอาการปากเขียวไปมือไปเท้าเขียวร่วมด้วย ควรต้องรีบมาอาการที่ห้านะคะ ก็คือตาแฉะตาแดง หรือมีสะดือแฉะเป็นหนองมีเลือดไหล อันนี้ก็ควรที่จะพาลูกพบแพทย์ทันที ข้อที่หกนะคะ ก็คือลูกถ่ายอุจจาระมีเลือดปนนะคะ เป็นเมือก เป็นมูก มีเลือดปน หรือว่าถ่ายบ่อยเป็นน้ำจากๆนะคะ แล้วก็เด็กซึมลง อันนี้ก็ควรที่จะพามาพบแพทย์ ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือลูกไม่ปัสสาวะนะภายใน แปด ชั่วโมง ปกติเด็กจะต้องมีการปัสสาวะนะคะ ใน หกถึงแปด ชั่วโมง หากเกิน แปด ชั่วโมงแล้วลูกไม่ปัสสาวะเลย ก็ควรที่จะพาลูกมาพบแพทย์ แล้วก็อาการที่แปด ก็คือลักษณะของอุจจาระค่ะ ถ้าลูกของเรามีอุจจาระที่สีขาวซีด ลักษณะขาวเหมือนช็อกนะคะ ลูกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของตับมีปัญหาไหม ท่อน้ำดีอุดตันหรือเปล่า ถึงทำให้อุจจาระมีสีขาวซีดเป็นสีช็อกนะ เพราะฉะนั้น แปด อาการที่พูดมาเนี่ยคุณแม่ต้องสังเกตให้ดี สังเกตอย่างใกล้ชิด เพราะเด็กจะมีอาการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลานะคะ หากมีข้อใดข้อหนึ่งใน แปด ข้อ คุณแม่ควรที่จะพาลูกมาพบคุณหมอทันทีค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ